สวัสดีค่ะ พบกับป้าบนคนอีสานเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าบนคนอีสานสิพาไปติดตาม เลขของพระอาจารย์เตี่ย เพิ่นนั่งสมาธิ ไปติดตามรับชมรับฟัง กับพระอาจารย์เตี่ยนำกันเนาะค่ะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการครับ
เอาเอาเอาเจริญพรเอาเจริญพรเจริญพรนะเจริญพรโยมเลยเจริญพร
นมัสการค่ะพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์เตี้ย
สาธุสาธุครับพระอาจารย์เตี้ย
อ้าวอ้าว
มื้อนี้เบาแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ย
อืม เออ
เป็นโค้งสุดท้ายครับ
นั่นละ
อาจารย์นี่เพิ่นเคี่ยวหมากเนาะครับเอฟ
อืม
ซี ได้ซื้อหมากมาถวายพระอาจารย์ครับพุ่นถุงตั้งอยู่พุ่นเนาะครับเนาะ
อืม
เว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ พระอาจารย์ไปจังไดก่อนครับ ไปเที่ยวไสก่อนครับ
โอ้ยไปเที่ยวนรกสวรรค์ไป
ฮะ
ไปเที่ยวนรกสวรรค์
ไปเที่ยวนรกสวรรค์
เออไปเมืองความสารทุกข์ดิบเมืองเขาอยู่อย่างไรกินอย่างไรกันสะดอก
ครับ อยู่ในนรกสวรรค์นั่นบ่ครับ
เออ
อัน ไปนรกก่อนหรือไปสวรรค์ก่อนครับนี่
ไปนรกก่อน
โอ้ไปนรกครับผม
นรกเข้ามาก็ไปบ่ยากคือสวรรค์เด้
บ่ครับ
เออมันแค่มันบ่ได้ อันนี้เด้ คือนรกนี่มันอยู่ในโลกเข้านี่ล่ะ
ครับ
สูงจากพื้นดินขึ้นมาศอกครึ่ง
ครับ
ตามอาตมาถามเมืองลำบัน จาโยมพบ้านเพิ่นว่า กระทะแต่ละหน่วยนี่มีมีกว้างเพิ่นใด เพิ่นเพิ่นได้ตอบมาว่า ยาวสิบหกโยชน์
กระทะนี่ยาวสิบหกโยชน์
อื
ครับถูก
มยาวสิบหกโยชน์
ครับ
แต่ละลูกได้
ครับ
สิบหกโยชน์นี่มันตกไปเท่าไหร่ จักกิโล
โอ้ เป็นเป็นสิบหกกิโลผมว่าอาจารย์
บ่แล้วหกสิบกิโล
หกสิบกิโล
เออแต่ละลูกนะ
กระทะหน่วยหนึ่งนี่
เออ
โอ้คือคักเถอะอาจารย์
หน่วย หน่วยใหญ่ๆนั่น ยาวอยู่ร้อยหกสิบหกโยชน์
ครับถูกบ่ธรรมดาเนาะ
เพิ่นเว้าเพิ่นว่า คือ ไผว่านรกบ่มีจริงเดี๋ยวมันก็ฮู้แล้ววะ
ครับ จายมบาลว่า
เออเดี๋ยวมันก็ฮู้แล้ววะ
ครับ
มีสื่อมัดทุกคน
ครับ
ฮู้ว่าผู้ใดไปหลายกว่าหมู่
ไผล่ะครับ
พระไปหลายกว่าหมู่
ไปหยังล่ะครับพระนั่นน่ะ
แล้วว่า พระนั่น
มร
นรกตกหลายกว่าหมู่
โอ
ต้กนรกหลายกว่าหมู่
พระนี่
เออ
ครับสาเหตุเป็นหยังพระอาจารย์
มันก็เรื่องนี่ละเรื่องเงินเงินคำคำนี่ละเรื่อง หมวด อันนี้นี่ละ
ครับ
ก็บ่ฮู้ว่าเรื่องหยังละเพราะว่ามันหลายกว่าหมู่
ครับ
ล่องลงมาคือหมวดขาพอตีแม่แล้ว
อืม
แต่ล่องลงมามันบ่มีหรอกมันน้อย
ครับ
นอกจากหมวดเลนผัวเขาเมียเขานี่หลาย
ครับ
หมวดนี่หลายอีหลียอมรับว่าหลาย้
โอ ที่อาจารย์ไปนี่เนาะ
เออไปนี่คือเล่าว่าไว้ฟัง
เป็นเป็นตัวแนวไหนครับจ่ายมพบาลนี่ครับ
โอ้ยก็เป็นคนเฮานี่ล่ะไผมันบ่แม่นคือในนิทานใด
บ่ บ่คือในหนังบ่ครับ
บ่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 
เป็นตัวแบบคือคนมนุษย์เท่านี้ละ
ก็มนุษย์เฮานี่ล่ะนุ่งผ้านุ่งแพรคือเฮานี่ล่ะ
โอ้ ครับผม
เจ้าเคยเห็นผู้เฒ่าแต่สสมัยก่อนบ่
ครับ
ก็นุ่งแบบเดียวกันโจงกับเบนคือกัน
ครับ
นั่นล่ะ
อืม ครับ อุ้ยแน่นอนเนาะ
ก็คือกันบ่ได้ว่าอะไรบ่ได้ว่ายมบาลมีเขา
ครับ
ถ้าบ่เห็นอย่าไปเชื่อเขา
โอ้ ครับผม
ก็คนธรรมดาทั้งเฮานี่ล่ะ
พระอาจารย์เห็นชัดเลยเนาะพระอาจารย์เตี้ยเนาะ
อ๋อ ก็จะได้คุยกัน
ครับ
เห็นบ่เจ้าค่อยถามว่าพ่อแม่อาตมาอยู่ไสบ่เห็นอาตมารอบังแล้วบ่เห็น
โอ้ อันพ่อแม่อาจารย์นี่ครับมร
เออบ่เห็น
เสียแล้วแม่นบ่ครับ
โอ้ยเสียแต่แค่อายุอาตมาสิบเจ็ดปี
โอ้ ครับอุสาธุครับผม
พ่อเนี่ยเสียอายุสิบเอ็ดปี
ครับ
อาตมานะ
ครับ
แม่นั่นอายุอาตมาสิบเจ็ดปีแล้วเสีย
บาดนี้อาจารย์ครับ
ฮะ
ตัวเลขตัวเก่านี่มันยังอยู่คือเก่าบ่ครับ ที่ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเนี่ยครับ
อยู่อยู่อยู่
ตัวไหนครับ
นี่ละบักกันหนึ่งแปดห้านี่ละ
หนึ่งแปดห้านี่ต้อง
อืม
จัดหนักบ่อาจารย์
นักก็ดีคือกัน
ครับ
พอได้ปลดหนี้เลย
ปลดหนี้เลยเนาะ
อืม
อยากได้หลายก็ซื้อหลาย
อยากได้หลายก็ซื้อหลายถ้าบ่อยากได้ก็บ่ต้องซื้อ
อู้ยแน่โอ้ยแน่นอนครับอาจารย์เด็ดขาดแน่นอนพระอาจารย์เตียน
เอาแบบนี้ เออ
ครับท่านผู้ชม
ถ้าอยาก นี่ก็ให้จ่าแดดไปเถอะ
ครับ
เรียกตัวนี้
โอ้ครับ
จ่าแดดโทรมา
โอ้อาจารย์แอดโทรมา
เออก็หมอผีใหญ่อยู่กาฬสินธุ์นั่นล่ะ
หมอผีไงบ่ครับนี่
เออ
โอ้แน่นอนเนาะอาจารย์
เพราะว่าหมอผีใหญ่กับหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ครับผม
ก็บวชพร้อมกันเพิ่นได้เป็นพระครู
เพิ่นสิเป็นพระครูบ่
เออมีแต่อาตมาที่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังอยู่ธรรมดานี่เนาะอาจารย์
โอ้ยอยู่แบบนี้ล่ะ
ครับผม
อืม
อาจารย์เพิ่นก็อยู่กระท่อมบ่ใหญ่ดอกครับ เอฟ ซี เนาะ
ก็เบิ่ง
เพิ่น ก็มีชาวบ้านครับที่ศรัทธามาเฮ็ดหลังคาให้กุฏิให้อยู่ทางพุ่นครับ เอฟ ซีเนาะ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึง
อืม ถ้าผู้ใดมีอันนี้ศรัทธาก็มาเฮ็ดซอยเนี่ยนี่ก็ว่าจะตั้งศาลานี่ศาลาก็ยังบ่ทันมีเด้
อัน ครับ อัน
มาอยู่ใหม่
ครับ พระอาจารย์เตี้ยครับ อัน
เออ
หันว่าผีตายท้องกลมบ่มาหา
อยู่นี่ล่ะ
อยู่ไสครับ
อยู่นี่ละงานนี่ละ
งานตรงหน้าทางหลังนี่
เออ
โอ้ครับผม มันมาแนวใดมันมาบอกเลขบ่อาจารย์หรือแนวใดครับ
เพิ่นมา มาบอกเลขนี่ล่ะ
อันเว้ารายละเอียดสู่ เอฟ ซี ฟังในพระอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหา
เพราะว่า
มันเป็นแนวใดจังตายท้องกลมนี่ไหมครับ
โอ้ยเพิ่นบ่แม่นไล่ท้องกลมดอกเพิ่นออกลูกตาย
โอ้ออกลูกตายครับ
อืมตายหลายๆปีแล้วล่ะอาตมาก็บ่ฮู้ดอกเห็นบ่อาตมาจะค่อยได้ถามน้องถามลุงเพิ่นถามหมดโยมในบ้านว่ามีคนตายท้องกลมอยู่บ่อยู่นี่
อืมครับครับ
เพิ่นจะค่อยมาบอกว่ามีอยู่
ครับ
ตายแต่หลายปีแล้วสามสิบสี่สิบปีแล้วว่า
ครับเอาเพิ่นบ่ได้ไปเกิดจังบ่ครับอาจารย์
ไปบ่ได้หมดนี้ไปบ่ได้
เป็นหยังล่ะครับ
ไปบ่ได้เพราะว่ามีกรรม
เป็นกรรม
บ่แม่นว่าจะตายที่เจ้าของขาลูกเจ้าของตายพร้อม
โอ้ครับผม
ก็เลยมีกรรมมื้อนี้ไปไสบ่ได้
ครับ แล้วเมื่อใดล่ะครับจังสิเบิดกรรมบัดนี้
โอ้ยมันก็ถึงเขตบ้านพุ่นแล้ว
ถึง
กำหนดของเขาพุ่นแล้ว
ถึงกำหนดของเขา
จากสิยามใดบ่ฮู้ ตัวนี้บ่ได้ถามบ่ได้ถามโยมทูตเบิ่งว่ามันเหมือนยามใด
โอ้อาจารย์พระอาจารย์เตี้ยนี่เห็นเป็นตัวตนด้วยบ่ครับ
เห็นเห็นเป็นโตก็เห็น
ครับ
มานั่งไห้ทุกมื้อยามวันศีลวันพระ
โอ้ ครับ
นั่งไห้เห็นบ่จะค่อยบอกให้น้องเพิ่นนั่นว่า
อาจารย์นี่ซอยเพิ่นอยู่
ใส่บาตรใส่พกให้ลากินแหน่
อืมน้องเพิ่นก็ตอกตะปูตะปอกตะปอกอยู่หั่น
นั่นนั่นนั่นเสีย
เสื้อนี่บ่นั่นบ่นั่นเสื้อแดงๆบ่
เออนี่ละใส่หมวกนี่ละ
โอ้ครับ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 
เพิ่นก็
บ่เป็นหยัง
เว้าให้ ที่แรกก็บ่ฮู้ ก็เลยถามถามญาติโยมในบ้านนี่ล่ะว่า มีคนตายท้องกลมมา เผาอยู่นี่อยู่บ่
ครับ
มีอยู่เพิ่นว่า ใต้นี่เพิ่นนี่ก็เอ้ยขึ้นเอี้ยผมนี่ล่ะ
ครับพระอาจารย์เตี้ยตัวเลขเพิ่นมาบอกตัวไหนล่ะผีตายท้องกลมน่ะครับ
ฮะ
เพิ่นมาบอกตัวไหนครับ
เพิ่นมาบอกก็ไหนว่าตี
ครับ
สิบอกอันนี้เนาะเอาแบบ อันนี้คือสิบอก ตัวเดียวเลยเลยตัวนี้เพิ่นบอกตัวเดียว
ตัวเดียวเลยครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เสียงดังเถอะละเนาะจะตัดกระเบื้อง
เออเพิ่นตัดกระเบื้องเลย
เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ
เออ
กำลังเฮ็ดอันซาลาครับขอโทษขออภัย
อืม
ตัวไหนครับ พระอาจารย์ผีตายท้องกลมเนี่ยมาบอกครับ
อืม อันโต นี่เด้อมันจะมีอยู่สอง
สอง
สองกับห้า
สองกับห้า
อืม
เป็นสองห้าบ่ครับ
บ่หูคือกัน
โอ้
มันบอกเท่านั้น
ครับ
สองกับห้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออัน stop ไว้ก่อนแป๊บเดียว
อืม
ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะครับเนาะว่าหั่นเนาะเพราะว่า สร้างเพิ่นตัดกระเบื้องเฮ็ดกุฏิให้พระอาจารย์เตี้ยครับ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นให้มาสองกับห้าที่บ่ครับ
เออสองกับห้า
เพิ่น เพิ่นฮ้องออกมาเลย
บ่แม่นห้องยางมาบอกเลยล่ะ
ย่างบอกตรงๆซึ่งๆหน้าเลย
เออ เออ
โอ้
บอก งวดก่อนเพิ่นก็ให้มาคือกันหังโทรหา โยมไปอ้ำบ่ติดเลย
บ่โอ้ขอโทษขออภัยครับ
เออ เพิ่นก็บอกมาคือกัน
ครับ
ก็บอกพระในวัดนี่คือกันล่ะ
ครับ บาดนี้พระอาจารย์เตี้ยไปเที่ยวสวรรค์บ่บาดนี่
เออ
สวรรค์แนวไหนล่ะครับเว้าสู่อัน
สวรรค์นี่
บ่าวแอมเราทงฟังหนะครับ
เอาว่าตรงๆเนาะ
ครับ
คือสวรรค์นี่หก
สวรรค์หกบ่ครับ
หก
ห่วยคือสร้างว่าแท้บาด
หกกี่หลีบ่แม่นว่าอาตมาว่าเป็นหก
ครับ ครับ
ไปยาก
ไปยากบ่ครับสวรรค์นี่
อืม สวรรค์นี่ไปยาก
ครับ
ก็มันสิหกเพราะหยังคนมันบ่ขึ้น
คนบ่ <laughs> เออคือความพระอาจารย์เตี้ยว่าแล้วบัด
คนบ่ไป อืม คนมันบ่ไปมันก็เลยหก
โอ้อันนี้
คืออันพุ่มอยู่หันพุ่มเขาเอิ้นพุ่มเนาะ
พระพรหมบ่ครับ
เออพุ่มสั้นตะประตูมเนี่ยเพิ่นว่าหลวงพ่อคนเฮามันเป็นหยังมันจะค่อยบ่มักไปสวรรค์มันคือหกแต่ทางมันแป้นอยู่แต่มันไปยาก
โอ้ อืม
เพิ่นว่าจักแล้วใครจะไปหูว่า
ครับ
เขาวัดอยู่แต่ใจบ่บริสุทธิ์
ครับ
ไปวัดอยู่ครับเราว่า
ไปวัดอยู่แต่ใจบริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์
บ่
พระอาจารย์เตี้ยนี่นั่งสมาธิถอดจิตไปเลยบ่ครับ
ถอดจิตไป
ป๊าดโธ่บ่ธรรมดา
ไปหอดตีสี่ก็กลับมา
โอ้บ่ธรรมดาเนาะครับเอฟซี
ก็เลยบอกเห็นบอกบอกโยมว่าสิไปต้องข่อยอยู่บ่ข่อยสิพาไปอยู่ว่ะ
เนาะ โอ้
ถ้าจะเขียนสิพาไปอยู่ว่ะ
โอ้อาพระอาจารย์นี่พาอันลูกศิษย์ลูกหาไปเบิ่งก็ได้คือกัน
ได้
ต้องนั่งสมาธินำกันแม่นบ่ครับ
อืมนั่งอยู่มาที่กัน
โอ
แต่ห่างจากถ้าไปแล้วเห็นแล้วอย่าตื่น
้ บ่ครับ
มันจะเป็นบ้า
บ่
นั่นแหละ
โอ้สาธุสาธุครับ เป็นหยังคือสิเป็นบ้าพระอาจารย์
ห่วยมันไปเห็นแล้วมันย่านได้
เป็นตาย้านบ่ครับ
ว้ามันเป็นแต่ย่าน
บ่มีเทวดานางฟ้าบ่ครับอยู่หั่นน่ะ
มันโอ้ยมันอยู่คนละสั้นกัน
โอ้มีหลายชั้นบ่ครับนี่
เอออย่าไปเสียได้แต่ว่าบ่เจ้าว่ามีนางฟ้ามีอะไรมีคนละสั้นมีคนละระบบระบบกัน
โอ
ก็แบ้บคือคนเฮานี่ล่ะ
ครับ
ระบบเศรษฐีระบบคนทุกข์คนยากคือกัน
โอ้
อืมเป็น้เป็นสั้นเป็นสั้นคือกัน
โอ โอ้แม่นความพระอาจารย์เตี้ยล่ะเดะนี่
เออมันบ่แม่นว่าเสียนี่มันก็คือคนเฮาดีล่ะ
ครับครับอันเดี๋ยวบาดนี้อันมัน
แต่ละสั้น
มันก็สิยาวโพดเนาะครับขออนุญาต
ฮะ เออ
อัน
เอา
อันนี้จักหน่อย ขอถามข่าวอันเสือใหญ่กุมารดำแหน่พระอาจารย์บาด
บ่
อืมเป็นจั่งใดครับมาหาบ่
มา
มันมาว่าจั่งใด
ตั้งแต่เจ้าอันนี้คอยก็เอื้อนมา
บ่
เอื้อน
บ่าวแอมเราทงนี่ลืมซื้อน้ำแดงมาให้โอ้ขอโทษหลายๆ
เอื้อนมา เอื้อนมาเขาเจ้ากับบ่ได้อันนี้ดอกเขาเจ้าว่าถ้าบ่กลับบ่บอกเขาเจ้าว่า
บ่ครับ
ถ้าบ่กลับไปหุ่นบ่บอกเขาเจ้าบอกเลยว่าถ้าบ่กลับบ่บอก
ต้องกลับขึ้นภูหัวโล้นก่อน
เออ
ครับ
ถ้ากลับไปหุ่นเจ้าก็สิบอกเขาเจ้าว่า
ครับ โอ้
ว่าหมอนี่เว้ยว่าด่าก็เถอะหมอนี่อันนี้แท้โตว่ะ
ครับอาบ่เป็นหยังครับ บาดนี้
อีพ่ออีพ่อบ่กลับลูกก็บ่บอกแล้วคนเนาะ
อืมโอ้ครับครับ
อืม ก็เลยว่า เอ้าโตบ่บอกก็บ่เป็นหยังว่า
ครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวภาษาหน้าพ่อก็กลับแล้วล่ะว่า
โอ้ภาษาน่ะอัน
อืม
ผีแม่ฮันนี่นี่แน่นอนตัวเนาะครับเนาะเพิ่น
แน่นอนแน่นอนอยู่ตัวนี้แน่นอน
ครับผม ครับ
เพราะว่าแต่สิเข้าจังไรอาตมาบ่ฮู้แต่รับรองว่าสองตู้น่ะเข้าแท้
สองตัวน่ะมาแท้บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
มาแท้ อืม
อาจสิมาสามก็ได้
บ่ฮู้คือกันตัวนี้
ครับนั่น
คือว่ามาแท้
ครับ
ตัวนี้ แต่สิเข้าสองตู้ถึงสามตู้บ่ฮู้
ครับ
ตัวนี้ ของมันบ่มีหักเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
เฮาอยากไปอะไรหวังมันหลาย
ครับก็
ถ้าหวังหลายก็ซื้อหลาย
ซื้อไว้ลองเบิ่ง อยากได้หลายซื้อหลาย
เอออยากได้น้อยก็ซื้อน้อย
เออแน่นอนครับพระอาจารย์
ถ้าอยากปลดหนี้ก็ซื้อเอาให้ปลดหนี้ไปเลย
สาธุสาธุสาธุครับ
นั่นล่ะ อืมติดหนี้เท่าไหร่ก็เฮาอธิษฐานเอา
ครับ
ให้ปลดหนี้ได้
ครับ
ยังเหลือก็ขอให้ได้ซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกกินพอ
สาธุสาธุพระอาจารย์ครับ
นั่นละ
ครับ
บ่ได้ให้พรแนวอื่นได้ให้พรแนวนี้ล่ะ
ครับ ขอบคุณครับ อุ้ยสาธุสาธุ
พ่อได้ซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกกินก็
สาธุสาธุครับพระอาจารย์
ซื้อกับข้าวกับน้ำ
ครับ
ให้เขา
ครับ
พ่อเขาบ่ได้เป็นทุกข์เป็นยากแล้วเขา
ครับ
นั่นละ
ครับพระอาจารย์
คืออาตมาว่าล่ะ
ครับสาธุสาธุกราบลาครับพระอาจารย์กราบลาครับ
เอา เอาเอาเอาเจริญพรเอา
สาธุสาธุ
เลขของพระอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะ หนึ่งแปดห้า ห้าแปด แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองห้า เลขของพระอาจารย์เตี่ย หนึ่งแปดห้า ห้าแปด แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองห้า เนาะค่ะ สิบหกสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกหก อย่าลืมติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสาน นำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ